UN ยังคงชะงักงันท่ามกลางวิกฤตการณ์กาซา อามีร์ ซะอีด อิรวานี เอกอัครราชทูตอิหร่าน และผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติ แถลงการณ์ระบุว่า อาชญากรรมของระบอบไซออนิสต์เป็นตัวอย่างของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติยังคงชะงักงันท่ามกลางวิกฤตการณ์กาซา เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างยิ่งที่คณะมนตรีความมั่นคงไม่สามารถผ่านมติเพื่อหยุดยั้งการรุกรานอันโหดร้ายต่อชาวปาเลสไตน์ ซึ่งเป็นครั้งที่ 6 ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจวีโต้โดยมิชอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าของสหรัฐอเมริกา การขัดขวางเช่นนี้ไม่เพียงแต่ขัดแย้งอย่างชัดเจนกับเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของประชาคมระหว่างประเทศ ซึ่งเน้นย้ำถึงการสนับสนุนความยุติธรรม สันติภาพ และสิทธิที่ไม่อาจเพิกถอนได้ของชาวปาเลสไตน์มาโดยตลอดเท่านั้น แต่ยังขัดแย้งโดยตรงกับพันธสัญญาที่สหรัฐอเมริกาได้แสดงออกซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสุนทรพจน์เกี่ยวกับบทบาทการแสวงหาสันติภาพ ในขณะที่ในทางปฏิบัติ สหรัฐอเมริกากลับสนับสนุนผู้รุกรานและปูทางไปสู่การละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ข่าวโลกที่ 3 ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook Fanpage สุวรรณเอกโพ ผลิตโดยเพจ nur TV ทีวีแห่งแสงสว่าง